นะครับดูตัวอย่างงานซ่อมของช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับเพื่อน โอ้ อะแดปเตอร์นะครับ ดูหน้าตานะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ นะครับผู้ใช้เอาไป ใช้ ไอ้อะไรนะไอ้พัดลมดูดอากาศนะครับมันปิ้งปลาปิ้งไก่เนี่ยนะครับ ใช้งานไม่ดี นะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็เลยได้มีโอกาสได้ซ่อมนะครับตัวนี้มันก็เลยเปื้อนๆหน่อยเนื้อด้านหน้ามันเนี่ยนะครับโอ้ ก็คงหลายปีนะนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับนะว่าทำไมมันถึงใช้งานได้ไม่ค่อยดี ดูก่อนนะครับ โอ้โหนะครับนะ <laughs> นี่ผม แกะฝาน็อตออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ ป๊าดตัว ใช้งานได้ไม่ดีนะครับ โอ้ โหน็อตมันหลุดด้วยนะครับนะในส่วนของไอ้เจ้าตัว ไดโอดนะครับไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับแต่ว่า น็อตมันหลุดนะครับในทีนี้เราก็คงจะต้องไปดูนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ โอ้ อันห้างพูด โอ้ ให้เพื่อนดูโครงสร้างก่อนนะครับนะโอ้เดี๋ยวผมเป่าฝุ่นก่อนดีกว่าเนาะเป่าฝุ่นก่อน ปาด โอ้เมื่อยนี่ จะเป็นโรคฉี่หนูบ่เนี่ยฮะ นะครับ ไดโอดเสียหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยต้องดูก่อนนะครับนะใช้งานได้ไม่ค่อยดีนะไดโอดตัวนี้เขาเรียกว่าไดโอด bridge นะครับเพื่อนมือใหม่ ช่างมือใหม่ของเรานะครับนะแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge ก็คือมันมีไดโอดอยู่ในนี้4ตัว นะครับ คลิปวิดีโอสำหรับช่างมือใหม่นะครับนะ ช่างมือเก่าไม่เกี่ยวนะครับนะ อย่าด่านะครับ <laughs> นี่ผมก็ได้มาแบบนี้นะครับแล้วผมก็ทำงานผมก็ แบบนี้เลยนะครับโอ้ยแต่ละมือละเป็นง่ายเลย ยังไม่ค่อยซ่อม มาดูนะครับ ไดโอดตัวนี้มันจะมี4ตัวอยู่ข้างในนะครับจากขั้วนี้นะครับนี่มาถึงบวกนี่อัน1ตัวสลับขาสิ โอ้ยสลับขาก็คือมันตายแล้วพี่น้อง มันพังแล้วนะเนี่ยนี่ครับไดโอดพังแล้วนะครับ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแกะไดโอดตัวนี้ออกมาแล้วก็มาวัดให้เพื่อนดูนะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับโอ้ ใจเลยพี่ได้เอ้ย ไดโอดพังนะครับมันเป็นไดโอด50 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับโอ้นะครับโอเคนะครับ ผมวัดเห็นคร่าวๆในวงจรนะครับไดโอดตัวนี้พังมันที่เรียบร้อยก็เรียกว่าไดโอด bridge นะจำได้นะครับไดโอด bridge นะครับนะ bridge นะครับบอใบไม้รอเรือสระอีดอเด็กนะครับ bridge นะครับ หันลินน้ำนะครับ bridge เดี๋ยวผมแกะออกมานะครับ ไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge ไดโอด bridge ก็คือมันมีไดโอดอยู่ในนี้4ตัวนะครับ เคยกล่าวไว้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆช่างมือใหม่ของเรานะครับนะ5010 KBP C 5010ความหมายมันก็คือ50แอมป์ 1,000 โวลต์นะครับตัวนี้ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆเลยนะครับก็ใส่เข้าไปตามเก่ามันนะครับนะ ซึ่งอยู่ในนี้มันเป็นไดโอด bridge นะครับเนี่ย มีไดโอดอยู่4ตัว นี่ AC AC อยู่ตรงข้ามกัน แต่ทีนี้มันก็จะบอกบวกบวกตรงข้ามกับลบนะครับนะ ฉะนั้นแล้วเพื่อนก็ต่อเข้าไป การวัดก็เหมือนกับการวัดไดโอด4ตัวอยู่ในตัวถังเดียวกัน มีไดโอด4ตัวในนี้เขาจะเอาไดโอด4ตัวมาต่อในลักษณะของวงจร bridge แล้วทีนี้เขาก็เท อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเลซินนะนี่นะเข้าไป โดยการที่ให้ไอ้เจ้าตัวนี้คือ แผ่นระบายความร้อนของไดโอดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ วงจรประเภทนี้อะแดปเตอร์เนี่ยรุ่นนี้โอ้โหนานมาก นะครับ มันจะประกอบไปด้วยหม้อแปลง หม้อแปลงนี้ ถ้ามันเป็นแบบไอ้ตัวนี้มันมีอยู่2 step นะ มันจะมี6โวลต์นะครับนะกับ12โวลต์นะครับนะเพื่อนนะ แล้วก็มีสวิตช์เลือกนะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะใช้แต่12โวลต์นะครับ ก็เลยเลือกเอาออกมา2เส้นเส้นหนึ่งก็เลยตัดทิ้งไปไม่ต้องผ่านสวิตช์นะครับ ก็มาเข้าที่ไดโอดเลยนะครับ ออกจากหม้อแปลงนะครับนะออกจากหม้อแปลงก็มาเข้าในส่วนของ AC นะครับ AC จุดนี้ตรงข้ามกันนะ แล้วทีนี้ ในส่วนของเจ้าบวกกับลบนี่ก็เอามาเข้า C filter นะครับ พอมาเข้า C filter แล้วปุ๊บเนี่ยอ้าวกระแสยังไม่เรียบพอเลยก็เอามาผ่าน choke เลย หม้อแปลงตัวนี้ดูแล้วเป็นเหมือนหม้อแปลงนะครับนะแต่มันออกมา2เส้นนะครับ เห็นไหมครับนี่เข้าเส้นหนึ่งออกมาเส้นหนึ่ง ลวดอยู่ในนี้จะเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับน่าจะเบอร์18นะนี่พันอยู่นี่ แต่ไม่รู้ว่าพันกี่รอบนะพูดถึง นะครับ18ป่ะปะ พันนะครับแล้วก็มาฟิลเตอร์อีกที่ C อีกตัวหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำให้แรงดันไฟที่ได้เรียบขึ้นกว่าเดิมโอ้มันสุดยอดจริงๆเลย แล้วก็จะมี มี ตัวนี้น่าจะเป็นออกจากไดโอดตัวนี้ก็ฟิลเตอร์อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้360 โอห์ม ตัวนี้เอาต่อขนานกับ C ไว้ เพื่อคายประจุ C เวลาเราปิดไฟหรือว่าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยปิดสวิตช์เนี่ยไฟก็จะไม่ค้างนะครับในวงจรนะครับไฟมันจะหมดไปนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้อะแดปเตอร์แบบนี้ก็เอาไปใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์นะสมัยนั้นนะครับ สมัยนานแล้วนะครับ นะแจ๋วจริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าของเครื่องเอาไปใช้กับพัดลม หม้อน้ำรถยนต์เนี่ยนะครับเพื่อที่เอาไปดูดอากาศ แล้วก็ทำเป็น อะไรเนี่ยเครื่องดูดอากาศ เวลาเขาปิ้งไก่ปิ้งปลานะเพื่อนนะ ควรอุดเอาอยู่อันนี้แหละครับ <laughs> เป็นแบบนั้น โอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผมจะเปลี่ยนไดโอดนะครับเมื่อไดโอดตัวนี้มันพังนะครับ การวัดก็เหมือนไดโอดวัด4ตัวนะครับในวงจร bridge rectifier วัดในวงจรนั่นแหละนะครับ ผมวัดเห็นแล้วมันช็อตนะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ผมก็คิดว่าน่าจะโอเค นะครับ ง่ายมาก นะครับ ถ้าเพื่อนๆลูกค้าไม่ซ่อมก็นี่เลยดูไดโอดนะครับเพราะว่ามันมีอุปกรณ์แล้วก็อะไรไม่กี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเอามาก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีรูนะมันมีรู เดี๋ยวให้มันร้อนก่อน ดึง ดึงไม่ออกเว้ย ดึง นี่เห็นไหมมีรูเนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนบัดกรีเพื่อนก็เสียบสายนี้เข้าไปในรูด้วยนะครับแล้วก็พับหน่อยนึงแล้วก็บัดกรี เพราะว่าไดโอดอยู่ในนี้ถ้าเกิดว่ามันร้อนแล้วปุ๊บนี่ตะกั่วตัวนี้มันละลายมันจะหลุดออกนะครับก็ ทำอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับนะในส่วนของ AC นี่จะเป็น2เส้นนี่จะเอาเข้าจุดไหนก็ได้นะของ AC นะ ไหนก็ได้เลยนะครับ ได้หมดนะครับไม่มีปัญหานะครับนะนี่เลยนะครับ จะเข้าขั้วไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขาออกบวกลบต้องถูกต้องนะครับถ้าไม่ถูกต้อง C ตัวนี้มันจะแตกนะครับนะระเบิดนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะต้อง ตัวใครตัว เองแล้วครับ <laughs> มันจะแตกเสร็จตานะครับแต่ว่าในส่วนของ AC เข้าได้เลยนะครับเพื่อนนะ นะครับก็ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมบวกเห็นไหมครับลบก็อยู่ตรงข้ามกันตัวนี้ AC AC ก็อยู่ตรงข้ามกันแค่นี้ง่ายมากแล้วทีนี้ก็ ขันน็อตนะครับ ทาซิลิโคนด้วยนะครับนะ จะได้ช่วย ให้หน้าสัมผัสมันสัมผัสกับซิงค์ระบายความร้อนแล้วก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับทาซิลิโคนนี่นะ นี่ปั๊บ จบข่าวได้ แล้วก็ปั๊บเข้าไปขันให้แน่นนะครับนะ การระบายความร้อนจะได้ดีครับเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยก็ต่อสายไปที่เรียบร้อยแล้วสายหลอด LED ก็ต่ออย่างนี้แหละนะครับก็จบแล้ว นะครับหลักใหญ่ใจความอยู่ที่การเปลี่ยนไดโอดนะครับตัวนี้ ไดโอดมันช็อตนะครับ นี่ก็คือไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge ช็อตอยู่นะครับ มันจะได้ยินเสียงข้างหนึ่งไม่ได้ยินเสียงข้างหนึ่งนะไดโอด bridge ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับสลับขาก็ดังแบบนี้ก็แสดงว่ามันช็อตแล้วนะครับไดโอดตัวนี้มันจะมีไดโอดอยู่4ตัวนะครับอยู่ในนี้นะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวอยู่ในนี้นะ ตัวนี้มัน เนี่ยครับมันช็อตไปแล้ว เดี๋ยวตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้ไม่ช็อตนะตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ก็ช็อตครับเห็นไหมครับ ช็อตอยู่2ตัวก็ไม่ได้แล้วขนาดช็อตตัวเดียวก็ยังไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝานะครับทีนี้ปิดฝา ก็ส่งงาน ตัวนี้ก็ใช้งานมานานมากแล้วนะครับนะหน้าตาเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ ใช้งานมานานมากแล้วตั้งแต่เปิดร้านจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับขายปิ้งปลาปิ้งไก่มาเนี่ยนะครับ หลายปีมากนะครับ ก็มีเจ้าเครื่องนี้แหละเป็นคู่ชีวิต คู่การคู่งานนะครับ ลักษณะของการใช้ก็คือเอาไปต่อเข้ากับไอ้เจ้า ไอ้พัดลมดูดอากาศในหม้อน้ำรถยนต์นะครับไปซื้อตัวนั้นมาจากร้านเสียงกงนะครับแล้วก็เอาไป ขายตามตลาดนัดนะครับตลาดนัดตอนเย็นๆนะครับ ไปปิ้งปลาปิ้งไก่เลยพี่น้องเอ้ยย่างปลาย่างไก่ ควันอูดเอ้าอยู่ เดี๋ยวควันที่ว่ามันก็จะไป รบกวนเพื่อนๆร้านข้างเคียงก็เลยต้องใช้ตัวนี้ดูดตอนค่ำมาน่าดูนะครับสวยงามนะควันมันเยอะ <laughs> อย่างนั้นครับ ก็ตัวนี้แหละครับ บางคนก็ใช้ switching power supply นะครับใช้ switching power supply แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาใช้ตัวเดิมนะเพราะว่า switching มันดูแลยาก มันตัวนี้มันจะมีคราบน้ำมันมีอะไรเยอะแยะนะครับแต่ช่างวิทย์ก็ล้างให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดสะอ้านแล้วล่ะนะครับหน้าตาก็สวยขึ้นมานะครับนี่ก็ล้างให้แล้ว กลับไปทำงานได้เหมือนเดิมนะครับทีนี้ โอเคนะครับเล็กๆน้อยๆจากช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะ ตัวนี้มันก็คืออะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ก็คือตัวแปลงไฟจากไฟฟ้า 220 โวลต์มาเป็น 12 โวลต์หรือ 6 โวลต์ บางรุ่นก็ปรับไฟได้แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้ปรับไฟตัวนี้มันเป็นรุ่น 12 โวลต์ 6 โวลต์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรูปลักษณ์ลักษณะเดียวกันนี่ถ้าเขียนว่าอินเวอร์เตอร์ตอนนั้นก็ไม่ใช่นะครับก็แปลงไฟจาก 12 เป็น 220 นะถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ถ้าจะไปใช้กับอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์ที่มี การกินกระแสที่เรียบก็ต้องเป็น regulator นะครับคนละอย่างกันเพื่อนๆดูด้วยนะครับเผื่อเวลาซ่อม คนละอย่างคนละแบบกันนะครับโอเคนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับแบบนี้ละ โอเคครับสวัสดีครับ